สวัสดีทุกคน สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุ้ย Channel นะครับขอต้อนรับเข้าสู่เกม Lordnine กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาคำถามที่ว่าอาวุธชิ้นไหนนะครับผมเหมาะสำหรับสายเติมน้อยสายฟรีนะครับที่เน้น PVE นะฮะมีอาวุธชิ้นไหนบ้างเนี่ยวันนี้เราจะมาดูกันเลยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมแนะนำร้าน OverTopup เลยนะครับผมเติมถูกกว่าเติมเองสะดวกปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับตัวบริษัทเนี่ยเปิดมานานกว่า 5 ปีแล้วนะครับผมและก็จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะรับเติมเกมมือถือทุกเกมเลยนะครับผมสำหรับเกม Odin ก็รับเติมนะครับเรทราคาเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับฝากร้านไว้ด้วยนะครับผมสำหรับร้าน OverTopup นะครับ คนที่กำลังมีปัญหาไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้บอร์ดเกม MMO สมัยนี้เปลืองแบตโทรศัพท์หรือว่าเปลืองค่าไฟนะครับผมขอแนะนำ UgPhone เลยนะครับผม UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันคลาวด์มือถือนะครับที่สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยบอร์ดเกมออฟไลน์ได้โดยที่ไม่ต้องเปิดมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์ทิ้งไว้นะเพราะว่าจะไปบอร์ดในคลาวด์ที่เขามีอยู่นะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับแล้วก็ซื้อแพ็กเกจได้เลยนะแพ็กเกจที่แนะนำเนี่ยก็จะเป็น KVIP นะครับผมก็สามารถบอร์ดได้ทุกเกมเลยนะฮะสนับสนุนกันได้นะครับสำหรับ UgPhone นะครับขอบคุณครับต้องบอกเลยนะครับผมว่า Lordnine เนี่ยอย่างผมที่ย้ำกันไปตลอดนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเล่นอาวุธเดียวนะครับเราสามารถเล่นหลายๆอาวุธได้เลยนะฮะแต่ว่าแนะนำว่าควรจะเล่นอาวุธใดอาวุธหนึ่งเป็นหลักก่อนนะครับในช่วงแรกเพราะจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยปลดคอนเทนต์และก็สามารถเล่นเกมนี้ได้ง่ายขึ้นกว่าคนที่เล่นหลายๆอาวุธนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีผิดมีถูกนะครับในการเลือกอาวุธในการเล่นนะครับเพราะว่าแต่ละอาวุธเนี่ยเก่งนะครับเก่งหมดเลยจุดดีจุดเด่นเนี่ยสามารถไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับผมมันเก่งหมดเลยถ้าเกิดชอบอาวุธชิ้นไหนก็เล่นยาวๆไปได้เลยนะครับผมแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยจะมาแนะนำสำหรับคนที่ยังเลือกอาชีพไม่ได้นะครับผมเลือกอาวุธไม่ได้เนาะที่จะเน้นแค่ฟาร์มไวนะครับผมเล่นง่ายในช่วงแรกนะฮะเหมาะสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยอาวุธชิ้นแรกเลยนะครับคืออาวุธธนูที่ผมกำลังเล่นให้ดูอยู่นี่เองนะครับนี่สำหรับตัวอาวุธธนูเนี่ยค่อนข้างจะฟาร์มไวมากๆนะครับในช่วงแรกเพราะว่าเขาเป็น damage ระยะไกลนะครับผมระยะการโจมตีเขาเนี่ยเห็นไหมครับว่าสุดจอเลยนะฮะ จริงๆได้ไกลกว่านี้อีกนะแต่ตอนนี้ skill ผมยังเอาไม่ถึงนะครับไกลมากๆนะครับแล้วก็ Attack Speed ของอาวุธนี้เนี่ยบอกเลยว่าเร็วเร็วมากๆนะครับเพราะว่า skill เขาเนี่ยไปทางด้านพวกเพิ่ม Attack Speed เสริมพวก Attack Speed พวกนี้ค่อนข้างเยอะนะครับเน้นการตีปกตินะครับตีเป้าหมายเดียวนะ skill หมู่เนี่ยจะมีไม่ค่อยเยอะมากขนาดนั้นนะแต่ว่าที่อาวุธชิ้นนี้ได้เปรียบกว่าอาวุธชิ้นอื่นก็คือเป็น damage ระยะไกลนี่แหละช่วงต้นเกมถ้าเกิดว่าเรา ไปทำ quest ใช่ไหมต้องแจมมอนต้องแย่งฟาร์มกับชาวบ้านเนี่ยอาวุธชิ้นนี้เนี่ยบอกเลยว่าแย่งชาวบ้านได้เป็นอย่างดีเลยครับ ค่อนข้างเหมาะสำหรับสายฟรีกับสายเติมน้อยเป็นอย่างมากเลยนะครับที่เน้น PVE นะอาวุธชิ้นแรกนะครับอาวุธถัดมาที่แนะนำคืออาวุธหน้าไม้นะครับผมสำหรับอาวุธหน้าไม้เนี่ยค่อนข้างจะใกล้เคียงกับธนูมากๆนะครับเนื่องด้วยเขาเป็น damage ระยะไกลเหมือนกันเนาะแต่ถ้าสังเกตเนี่ยคือ base ตัว Attack Speed ของเขาเนี่ยจะค่อนข้างต่ำกว่าธนูนะบวกกับ skill ต่างๆนะครับที่เพิ่ม Attack Speed เนี่ยไม่มีนะครับผมน้อยมากๆนะฮะเขาจะเน้นไปทางด้าน damage หมู่นะครับผมแล้วก็ damage ต่อฮิตเนี่ยค่อนข้างแรงมากๆนะฮะ ก็น่าเล่นเหมือนกันนะครับสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยเนาะเหตุผลนี่ก็ใกล้เคียงนะครับผมใกล้เคียงกับธนูเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมมองว่าในช่วงแบบ late game เนี่ยคิดว่าน่าจะได้เปรียบมากๆนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเขาเป็น damage ไกลแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมี skill หมู่พอมันมี skill หมู่แล้วเนี่ยการฟาร์ม monster นะครับใครที่ชอบ PVE นะฮะ น่าจะชอบนะครับผมเพราะว่าฟาร์มมอนทีละหลายๆตัวได้เลยซึ่งได้เปรียบกว่าการฟาร์มมอนทีละตัวนะครับผมสำหรับตัวหน้าไม้เนาะอาวุธถัดมาที่แนะนำนะครับจะยังเป็นสายตีไกลเนาะผมจะค่อนข้างแนะนำเป็นเล่นสายตีไกลนะสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยแล้วก็ PVE เนี่ยเพราะว่าเนื่องจากการฟาร์มมอนเนี่ยเขาดีจริงๆนะครับ การเล่นสายตีไกลในเกมนี้นะฮะส่วนนักเวทเนี่ยก็เป็นระยะไกลเหมือนกันนะฮะเน้น skill หมู่นะครับผมแล้วก็เน้น combo นะครับ combo พวกธาตุต่างๆนะฮะฟาร์มมอนหมู่เนี่ยบอกเลยว่าโคตรดีนะครับมอนเดี่ยวก็ฟาร์มได้นะเพราะ skill เขาแรงมากๆนะครับสำหรับนักเวทนะ skill ลงทีนึงน่าจะหายหมดกองอะครับเก่งๆมากๆครับนักเวทเกมนี้แล้วก็ไม่ได้เก่งแค่เรื่อง PVE อย่างเดียวนะการฟาร์มมอนอย่างเดียวนะนักเวทเกมนี้ผมมองว่า PVP เก่งด้วยเพราะว่ามีพวกแบบ CC ต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ debuff ใส่ศัตรูนะครับ CC skill ครบเครื่องเลยนะฮะแต่ว่าถ้าจะเล่นอาชีพพวกนี้ไปใน PVP เนี่ยต้องมีคนยืนชนให้ข้างหน้านะถึงจะดึงประสิทธิภาพของพวกนักเวทหรือว่าธนูหรือหน้าไม้มาได้อย่างเต็มที่นะครับผม ทีนี้สำหรับบางคนที่ไม่ชอบนะไม่ชอบระยะไกลเลยเอ้ยตัวมันบางว่ะพี่มันเบื่อแล้วระยะไกลอะไรอย่างเงี้ยนะจริงๆผมมีตัวที่แนะนำต่อไปนะครับผมจะเป็นคนที่ชอบระยะใกล้โดยเฉพาะเลยเนาะอาชีพที่เหมาะกับสายโจมตีระยะใกล้เนี่ยที่เน้น PVE นะครับผม ผมแนะนำเป็นอาชีพดาบโล่กับโล่ยักษ์นะสองอาชีพนี้เล่นได้ทั้งคู่นะมากันที่โล่ยักษ์ก่อนนะครับผมสำหรับโล่ยักษ์เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาคือเกิดมาเพื่อ tanker เลยนะครับเป็นแทงจ๋าๆเลยนะฮะมี skill พวก regen เลือดนะครับแล้วก็เลือดเนี่ยกับ defense เนี่ยโคตรเยอะนะฮะทำให้เขาเนี่ยฟาร์มมอนได้นานกว่าอาชีพอื่นเนาะเพราะอาชีพอื่นเนี่ยต้องบอกเลยว่า skill ที่แบบพวกดูดเลือดหรือ regen เลือดเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับอาชีพนี้เนี่ยมีเยอะมากๆบอกเลยว่ามีทั้งโล่มีทั้ง regen เลือดเนี่ยยืนได้ทั้งวันนะฮะเทียบกันง่ายๆเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเล่นอาชีพแบบธนูเนี่ยคุณอาจจะยืนมอนตัวนี้ได้แค่1ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดเล่นโล่ยักษ์เนี่ยผมบอกเลยยืนได้แบบ 3-4 ชั่วโมงน่าจะสบายเลยครับผม <laughs> คือมันตัวถึงจริงๆนะครับเน้นยืนนานๆนะฟาร์มเรื่อยๆนะครับแต่ damage เนี่ยต้องบอกว่า damage ไม่ได้เยอะนะครับ damage ไม่ได้เยอะมากเลยนะฮะแลกมากับข้อเสียคือเรื่อง damage นี่แหละแต่ว่าอย่าลืมว่าเราฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนนะ แต่กลับกันอีกสายหนึ่งอ่ะสาย damage เขาต้องกลับเมืองบ่อยๆไปเติมยาบ่อยๆนะครับเพราะเกมนี้อย่าลืมว่าเป็นเกมที่ต้องปล่อยบอทฟาร์มตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมถ้าใครเอ้ยมองว่าแบบเอ้ยโลยักษ์พี่ผมไม่ได้แทงขนาดนั้นเลยเนี่ยอยากได้ damage มาเสริมเล่นอะไรดีดาบโล่เลยครับสำหรับดาบโล่ในเกมนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นกึ่ง tank กึ่ง damage นะเขาไม่ได้แบบเป็นแท้งแบบสุดโต่งเหมือนโล่ยักษ์นะอันนี้คือแบบเขามี damage ด้วยนะครับผมแล้ว damage ไม่เบาเลยนะครับแรงพอประมาณเลยนะฮะเป็น damage ระยะใกล้เหมือนกันนะครับผมสิ่งที่เขาแตกต่างจากโล่ยักษ์ก็คือเรื่องที่เขามี skill ที่สามารถ regen ได้ทั้งเลือดแล้วก็ MP ของตัวเองด้วยนะครับ เรื่องฟาร์มมอนเนี่ยผมบอกเลยว่าน่าจะต่อเนื่องนะครับผมต่อเนื่องพอๆกับโล่ยักษ์เลยแต่ว่าตัวนี้จะได้เรื่อง damage ที่เยอะกว่าโล่ยักษ์มาอีกนะครับกึ่ง tank กึ่ง damage นะจำไว้เลยนะครับตัวนี้เนี่ยยืนทั้งวันนะครับนานๆไม่ต้องเติมยานะฮะแนะนำเลยนะครับสำหรับ2อาชีพนี้นะผมจะค่อนข้างแนะนำเป็นสายที่มันมี regen นะครับ regen เลือดพวก regen mana พวกนี้เนี่ยจะทำให้เรายืนฟาร์มได้นานนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเกมนี้อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นคือเกมนี้เราต้อง bot ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงถ้าคุณไปเล่นตัวที่แบบ damage จ๋าๆเลยถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้เคลียร์มอนไวก็จริงครับแต่คุณต้องมีเวลามาเติมยาด้วย แต่จริงๆเกมนี้มีระบบ ability นะครับซึ่ง ability เนี่ยหลายๆ ability เนี่ยก็ช่วยเรื่อง regen เลือดด้วยแต่ว่าอาจจะยังไม่พอสำหรับบางคนเนาะ ก็เลยแบบผมก็เลยแนะนำพวกอาชีพดาบโล่กับโล่ยักษ์นะครับในการเล่นนะฮะเพราะคิดว่าฟาร์มสบายแน่ๆครับ2อาชีพนี้นะสรุปนะครับผมสรุปแล้วเนี่ยอาวุธที่เหมาะกับสายฟรีสายเติมน้อยที่เน้น PVE นะครับ ผมจะแนะนำเป็นอาชีพระยะไกลก่อนเลยนะครับผมระยะไกลก็มีธนูหน้าไม้เวทนะครับผมเพราะว่าเป็นอาชีพที่เล่นง่ายนะครับในช่วงแรกเพราะว่าเขายิงไวนะครับการฟาร์มมอนต่างๆเนี่ยมีทั้ง skill เดี่ยว skill หมู่สามารถเล่นได้เลยนะครับผมแต่ว่าตัวค่อนข้างบางนิดนึงเนาะเวลาไปยืนมอนถึกๆเนี่ยอาจจะยืนยากนิดนึงหรืออาจจะต้องกลับเมืองมาเติมยาบ่อยๆนะครับแต่ใครที่อยากฟาร์มนานๆนะครับผมอยากฟาร์มนานๆไม่อยากกลับเมืองไปเติมยาบ่อยๆเนี่ยแนะนำว่าเป็นโล่ยักษ์นะครับผมกับดาบโล่เลยนะทั้ง2อาชีพนี้เนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันนะแต่ว่าโล่ยักษ์เนี่ยเขาจะถึกกว่านะครับ skill support party เนี่ยค่อนข้างจะเยอะกว่านะครับมี regen เลือดทั้งคู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ defense ค่อนข้างเยอะนะ2อาชีพนี้ทำให้เราเนี่ยยืนมอนได้นานกว่าอาชีพอื่นๆนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผมใครที่สงสัยเรื่องอาชีพเพิ่มเติมเนี่ยสามารถไปดูในคลิปที่ผมลงก่อนหน้านี้ได้นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่มารับชมกันใครมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้นะครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับ